เอาค่ะพี่น้อง FC ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้แม่ครัวก็เป็นแปลกแปลกแปลกใจหยัง 2-3 มื้อหลังหวยออกมานี่เนาะค่ะพี่น้อง แม่ครัวดีใจ แล้วก็แปลกใจ เด็กก็ดีใจ ดีใจหยัง ดีใจที่ว่ามีอาจารย์ใหม่ๆ เข้ามาช่องแม่ครัวหลายค่ะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะ ทุกอาจารย์ ที่เห็นแม่ครัวมีความสามารถเอาตัวเลขแนวทางของท่านออกได้ แม่ครัวก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะพี่น้อง ถ้าบ่มีอาจารย์หรือว่าถ้าบ่มี FC คุณพ่อคุณแม่ คุณพี่ป้าน้าอาแฟนคลับเฮาเนาะค่ะ แม่ครัวก็อยู่บ่ได้ อ้าว ขอขอบบุญขอบคุณ คือมื้อนี้ละเพิ่นโทรมาสองมื้อแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นอยากเอาตัวเลขแนวทางมาฝาก เพิ่นอยากเอาตัวเลขแนวทางมาฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ครัวสิพาไปพบพ้อกันกับไผ แม่ครัวกะคุยกับเพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง มาคุยกับเพิ่นพร้อมกันกับแม่ครัวโลดค่ะพี่น้อง ตัวเลขแนวทางของเพิ่นสิเป็นจังใด
โอ้
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้อยู่ในคลิปแล้วเด้อ
ครับ คลิปแล้ว
เซียนจากไสก่อค่ะนี่ แม่ครัวอยากยังบ่ทันน่ะจำบ่ได้
เซียนนาดุง เซียนนาดุง
อ๋อ เซียนนาดุงเป็นคลิปแรกนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ เซียนนาดุง
เอาวันที่ 16 กันยาเนาะ
ครับ
วันที่ 16 กย. อันนี้เป็นคลิปแรกเพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง จะเพิ่มว่ามีตัวเลขแนวทางแบบใด สถิติมาแบบใด กับแม่ครัวกับบ่ทันได้สอได้ถามเพิ่น เดี๋ยวสิถามในคลิปให้พี่น้องฟัง เซียนหยังก่อพ่อ
เซียนนาดุง
เซียนนาดุงเนาะ
ครับ
เซียนนาดุง ดออุงอดุง โอ้ เอาพ่อ เซียนนาดุงนี่อยู่อำเภอใดพ่อ อำเภอจังหวัดหยัง
จังหวัดชัยภูมิ
อ๋อ มาแต่ทางชัยภูมิบ่พ่อ นาดุงนี่
นาดุง นาดุง
นาดุงชัยภูมิบ่ติพ่อ
ครับ
อ๋อ อันเห็นช่องแม่ครัวบ่พ่อ หรือได้เบอร์หรือแบบใดพ่อนี่
โอ้ย ก็ติดตามแม่สิมมาเรื่อยๆ ตั้งโดนๆ แล้วเบิ่งอยู่น่ะ
บ่
เออ
เอา ขอบคุณหลายๆ พ่อ ของพ่อตัวเลขแนวทางของพ่อนี่เป็นจังไดนอ หลักสิบหรือว่าบนหรือว่าหลักหน่วยหรือว่าแบบใดพ่อ
มันเลขสี่ตัวเนี่ยเตี้ย เลขสี่ตัวนี่มันติดบนล่าง แต่ว่ามันมาบนหลายกว่าล่าง
มันเป็นเลขเด่นบนบ่พ่อ
เลขบน เลขติดบน
อ๋อ เลขติดบนเนาะ
เออ มันติดบนล่างนะ เลขสี่ตัวนะ แต่มันมาบนหลายกว่าล่าง
เลขติดบนล่างเนาะ
เออ
อ่ะ มีตัวใดพ่อ
อันเป็นเลขเรียงแถวเด้อ
ค่ะ
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
เออ ทีนี้แถวล่างเด้อ
ค่ะพ่อ
มีเก้า
เดี๋ยวพ่อให้ถามก่อน แถวล่างนี่มันเป็นเลขแบบใดนี่พ่อ
เลขติดบน
มันเป็นเลขติดบนบ่บาดนี้
ครับ ครับ เป็นเลขติดบน
แถวล่างนี่แม่นบ่
ครับ
เดี๋ยวต้องมีรายละเอียดที่พ่อ เลขติดบน โอเค แต่ว่าตัวทั้งเทิงนั่น ตัวทั้งเทิงไปได้บนล่างแม่นบ่พ่อ สี่ตัวนี่
ครับ ครับ ครับ
อ๋อ บาดที่นี่ตัวข้างล่างนี่ ตัวเฮาสิเขียนนี่คือว่าเลขติดบนนี่ เป็นตะบนแม่นบ่พ่อ
ครับ ก็ว่า โอเค สละเป็นตะบนละ
ค่ะพ่อ อ่ะ ว่ามา
โดนๆ โดนๆ มันมาล่างเทื่อนึงครับ
ค่ะ ถือว่ามันบ่ถิ่มบนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอเคค่ะ
แถวล่างเด้อ
ค่ะ
มีเก้า
เก้า
ศูนย์
ศูนย์
สาม อ่ะ 01
901
เออ
โอเค
ถ้าจับคู่นี่มัน 12 คู่เด้อน่ะ
อ๋อ อันสี่ตัวกับสามตัวนี่พ่อเอามาจับคู่กันได้แม่นบ่
ครับ ครับ
อ๋อ ถ้าเล่นใส่บนนี่พ่อต้อง เฮาต้องเอามาติด 901 นี่แม่นบ่พ่อ
ครับ ครับ สี่ตัวมาติด 901
สมมุติว่าถ้าเฮามักสี่ เฮาจะเล่น 49 40 41 จังสิบ่พ่อ
ครับแต่มัก4กับ49 40 41
เออ ถ้ามัก5ก็เป็น59 50 51 6 69 60 61 79 70 71ประมาณนี้บ่พ่อ
ครับ ครับครับนี่ละ
อ๋อระบาดระหว่าง4ตัวนี่พ่อ4 5 6 7นี่เคยมานำกันบ่พ่อ
มันเคยมาอยู่สุดนี้คือบ่คือสิบ่มาดอกสุดน่ะเบิ่งแล้ว
<laughs>
<laughs> เบิ่งแล้วบ่ใครมาดอกเบิ่งแล้วสุดน่ะ
อัน
แม่นอยู่เบิ่งอยู่
ค่ะบัดนี้เลขติดบน901นี่มานำกันบ่พ่อ
บ่มาดอกสุดน่ะ
บ่มาแม่นบ่
แต่บางเก้ากับศูนย์เล่นคู่กันบ่ได้
อ๋อ คู่กันบ่ได้
ครับ
เอามีคู่กรณีพิเศษที่มักเป็นพิเศษอยู่บ่พ่อ
เอาทีนี้สิเข้าไปหาอยู่โค้งสุดท้ายเนี่ย
ฮะ
สิเข้าไปหาอยู่โค้งสุดท้ายก่อน
บ่
ครับ
มีอันระหว่าง4 5 6 7นี่มีมักในใจตัวใดอยู่บ่พ่อ
มันก็มีแต่มีอยู่หาหนึ่งเนี่ยหากับปุกนี่ละวะคือสิเก็บไว้เบิ่งก่อน
อ๋อ
มีเท่านี้ละ
สรุปแล้วว่าพ่อสิเข้าโค้งสุดท้ายหาแม่ครัวอยู่แม่นบ่
ครับครับ
อ๋อแสดงว่าโค้งสุดท้ายนี่พ่อสิจับคู่บอกเฮ้ยจังใด
เอาไปจับคู่ให้แล้วนะที่ไปเน้นไหน
เออ ว่าจังสั้นบาดนี้
เออ
เอาพี่น้องเซียนนาดุงนี่ ให้เลขติดบนล่างมาสะก่อนแล้วก็เลขติดบนอย่างเดียวนี่901นี่ มาสะก่อนบาดนี้โค้งสุดท้ายเซียนนาดุงว่าสิมาจับคู่ให้เน้นให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ที่จับให้ตัวนี้ละ
ฮะ
ที่จับให้ตัวนี้ละคู่นะ
อ๋อจับเดี๋ยวนี้บ่
ครับครับ
เอาจับมา
เออ12คู่เด้อ
ค่ะพ่อ
12คู่ที่เขาไปตัดให้ทีแรกอะที่เขาไปตัดให้สุดโค้งสุดท้ายนะ
อ๋อสิจับให้12คู่เลยแม่นบ่พ่อ
ครับเอาไปเรียกดูก่อนใน FC ไปเรียกเอา
อ๋อ เอามันสิว่าหลายตัวโพดบ่พ่อ
อ๋อที่เขาไปตัดให้อยู่
เอาจังซี่เป็นหยังพ่อ
เอาเด้อ
เอาจังซี่เป็นหยังให้พ่อจับละบัดนี้พ่อตัดให้มันคงเหลือซะเป็นหยัง
มันต้องหาเลขดับก่อนเนอะ
เออนั่นล่ะให้พ่อหาบัดนี้โค้งสุดท้ายพ่อจังมาจับคู่ได้บ่
ได้แล้วนั้นก็ได้
เออเพราะว่าคันสิจับตอนนี้ว่า FC สิว่าหลายตัวเพิ่นสิบ่เบิ่งเลขเฮา
ฉันก็ได้
แม่นบัดนี้โค้งสุดท้ายให้พ่อจับแล้วก็ให้พ่อตัดออก ระหว่างสูตรของพ่อพ่อว่าตัวใดมันจะเป็นตาบ่มาหรือเป็นตามาถ้าเป็นตามามันจะคงเหลือกี่ตัวในชุด12ตัวนี่
ครับ
เอาสั่นเนาะพ่อเนาะ
ครับครับนั่นก็ได้ครับ
โอเค ให้พ่อจับไว้ว่าตัวใดจะมาตัวใดไม่น่าลงทุน ตัวใดหนัก ตัวใดเน้นให้พ่อบ่ให้มันถึง12ตัวพ่อ ถ้าถึง 12 เออ
เออ
ให้พ่อตัดออกจากสูตรของพ่อเลย พ่อว่าสูตรใดมันเป็นตาบ่มา พ่อตัดให้มันคงเหลือ ให้มันเหลือน้อยชุด
ครับ เป็นจั่งก็ได้ บ่เป็นหยัง
ค่ะพ่อ เพราะว่าถ้าเฮาลงไปตอนนี้ 12 ชุด เพิ่นก็สิว่าเลขเฮาหลายโต แม่นบ่เนาะพ่อเนาะ
แม่นอยู่ เพราะว่านักเล่นง่ายเท่านั้น มันเล่นง่าย เลขต้องเลขแต่มันเล่นง่าย
ค่ะพ่อ
ถ้ามักห้า ถ้ามักห้าก็มีแค่สามตัว มักสี่ก็มีสามตัว มักหกก็มีสาม มักเจ็ดก็มีสามตัว คนบ่ล่ะ
มันเป็นสูตรแต้มพร้อมบ่พ่อ
บ่ สูตรแต้มบอกสูตรธรรมดาเลย แต่ว่าหาแต้มมาตัดเอา แล้วก็ไป
อ๋อ
แล้วก็หาเลขดับมาตัดเอา
เฮ้อ เฮาสิลงรถบ่ เอาพ่อมา มาลงรถมา ข้องใจ
ถ้าคิดว่า
ข้องใจ
ถ้าคิดว่าเก้าดับเป็นบ่ล่ะ
ค่ะ
ถ้าคิดว่าเก้าดับก็ตัดออกเก้าไป มันก็เหลืออยู่ศูนย์กับหนึ่ง
เก้าตัว เอาพ่อ จับมาเลยพ่อ 12 ตัว
เอาเนาะ
ค่ะ
40
40
41
41
49
49
50
50
51
51
59
59
60
60
61
61
69
69
70
70
71
71 โอ้ โอ้
79
อันนี้ 71 เด้อพี่น้อง <laughs> เขียนผิด
79
79
เออ ก็เท่านี้แหละ
บาดนี้เฮาสิเรียนเน้นบนแม่นบ่พ่อ
ครับ เน้นบน
เน้นบน กลับตัวบ่พ่อนี่
ถ้าอยากเล่นล่างก็เล่นได้ มันจะไป
บ่ ให้ลูกถามก่อนว่า สูตรนี้ได้กลับตัวบ่พ่อ
ฮะ
สูตรนี้ได้กลับตัวบ่
มันบางทีมันก็เป็นหลักสิบ บางทีก็เป็นหลักหน่วย เลขสี่ตัวน่ะ
อ๋อ
เออ แต่มันอยากเล่นง่ายอยู่ แต่คิดว่ามักห้ามันก็แค่สามตัวนึง
มันสามหางเนาะพ่อเนาะ
เออ มันสามหางมันก็เล่นง่าย แต่ไปมักสี่เขาก็มีแค่นั้น มักเก้ามันก็มีแค่นี้
อ่ะ
มักหกมันก็มีแค่นี้ มักเจ็ดมันก็มีแค่นี้แหละ มันไปได้แค่นี้เจ็ดอ่ะ
ค่ะ
เออ
สรุปแล้วนี่ สรุปแล้วโค้งสุดท้ายพ่อสิมาเน้นให้แม่นบ่
ครับ ครับ สิเข้าไปเน้นให้อยู่
โอเคค่ะ
เออ
เอาได้ยินนำกันแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ครับ ให้ลงไว้ก่อน จะเข้าไปเน้นให้อยู่
ค่ะ คือเต็มสูตรวันเถอะเนาะพ่อเนาะ
ครับ เออ ลงเต็มสูตรไว้ก่อน
เต็มสูตร 12 ชุด 12 หางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เต็มสูตรของเซียนนาดุง ขอบบุญขอบคุณหลายๆ พ่อ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
เอาค่ะพี่น้อง คันว่าจับคู่ให้เพิ่น เพิ่นก็ข้องใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ข้องใจว่าเพิ่นอยากจับคู่ให้เอฟซี แต่ว่าโค้งสุดท้ายพ่อเซียนนาดุงเพิ่นสิมาเน้นย้ำโค้งสุดท้ายวงกลมให้เฮาอยู่เนาะค่ะพี่น้อง เอาพิจารณาไว้ก่อน อันนี้เป็นคลิปแรกค่ะ เพิ่นโทรมาหาแม่ครัวสองเทื่อแล้ว เพิ่นอยากว่ามันก็เข้าดีเดินดี คุยกับแม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เมื่อกี้ก็ลืมถามเพิ่นว่าเดินมาจักงวดแล้ว ได้มาจักปีแล้ว โอ้ย เดี๋ยวรอบรุ่นพุ้นละแม่ครัวสิถามใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่ง ถ้าพิจารณาบ่ทันมักก็บ่ทันได้เบิ่ง บ่ทันได้เอา เบิ่งไว้ซื่อๆ บ่เสียหลาย พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีค่ะ